นายเจริญ
เชื้อหนองปรง
เชื้อ
เชื้อหนอง
หนอง
ปรง
มาจากอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณ
มากันเยอะไหมครับ
มากันก็ถ้าทั้งหมดเลยนะก็ประมาณร้อยกว่าคัน
โดยเฉพาะของลุงนะครับ
ของลุงเองก็สามคัน
สามคัน
ครับ
กับเพื่อนบ้านที่มาในเซตเดียวกัน
ครับเพื่อนบ้านก็มาด้วยกันประมาณอีกสองคันก็ว่าจะตามมาอีกอีกสองเป็นสี่เฉพาะเพื่อนบ้าน ทั้งหมดเลยก็ร้อยกว่าคันนั่นแหละ
ร้อยกว่าคัน
เอ่ออันอันสิไอที่จะตามมาอีกก็ไอเพื่อนของลูกชาย <laughs> เออ
อืม รับจ้างคิดยังไงครับ
ก็ไร่หนึ่งก็หกร้อยห้าสิบ ห้า
ไร่หกร้อยห้าสิบ
ครับหกร้อยมั่งหกร้อยห้าสิบมั่งแล้วแต่พื้นที่
เฉลี่ยไปวันหนึ่งนี้เกี่ยวได้เยอะไหมครับ
ก็วันหนึ่งก็ประมาณยี่สิบกว่าไร่สามสิบไร่เอ่อประมาณเฉลี่ยก็ยี่สิบห้านี่แหละถ้าเฉลี่ยแล้วนะครับ
สาเหตุที่รถเกี่ยวจากภาคกลางมาแถวอีสานเยอะเป็นเพราะอะไรครับ
ก็เพราะว่าภาคกลางเขาเกี่ยวหมดแล้วน้ำท่วมมั่งพอพอ
ภาคเกี่ยวหมดแล้ว
ครับหมดแล้วก็ฤดูนี้ก็เป็นฤดูของภาคอีสาน
ก็มาหารับจ้าง
ครับมหาแล้วมันอยู่ที่ราคาห้าร้อยห้าสิบหกร้อย
พอปีนี้
ปีนี้ก็ขอเพิ่มราคาขึ้นหน่อยเพราะว่ามันค่าใช้จ่ายสูงน้ำมันก็แพงอะไรก็แพง
แล้วชาวบ้านเขาว่ายังไงบ้าง
ชาวบ้านเขาก็ไม่ว่าอะไรเขาว่าราคาข้าวเขาก็ปรับตัวขึ้นสูง
สมน้ำสมเนื้อกันอยู่
ครับสมน้ำสมเนื้อเขาก็ไม่ว่าอะไรเขาก็พร้อมใจที่ให้จะขึ้นราคา <laughs>